นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้มอบหมายรองปลัดเทศบาลเมืองลพบุรีเข้าประชุม ในการวางแผนแก้ปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า หลังจากในหลายพื้นที่ของทางจังหวัดลพบุรีนั้น มีการแพร่กระจายของฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งส่งผลต่อระบบทางเดินหายใจของพี่น้องประชาชนครับ นายวชิระเกตพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้เป็นประธานในการดำเนินการแก้ปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ณ ห้องประชุมอำเภอเมืองลพบุรี โดยได้เชิญหน่วยงานต่างๆมาร่วมประชุมเพื่อรับฟังปัญหาและวางแผนในการดำเนินการแก้ปัญหา ทั้งนี้เพื่อที่จะได้นำปัญหาที่เกิดขึ้นไปปรับเป็นแนวทางในการดำเนินการแก้ปัญหาอย่างจริงจังในระยะสั้นและในระยะยาวโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้มอบหมายให้นางสาวมยุราสุทธิพิบูลรองปลัดเทศบาลเมืองลพบุรีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ของเทศบาลเมืองลพบุรีที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ โดยในที่ประชุมได้มีมติเห็นพ้องต้องกันในเรื่องของการรณรงค์ การดำเนินการในเรื่องของการใช้กฎหมายการสร้างความเข้าใจในการประเมินสถานการณ์ในแต่ละช่วง การประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการช่วยเหลือและการสร้างความเข้าใจในการลดการเผาป่าโดยคาดว่าในช่วงฤดูแล้งการเกิดไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานยังคงเกิดขึ้นได้หากทุกฝ่ายให้ความร่วมมือกันอย่างจริงจังก็สามารถที่จะลดลงได้ไม่ต้องรอให้ถึงในช่วงฤดูฝนพร้อมกันนี้ได้มีการตั้งเป็นคณะทำงานติดตามสถานการณ์แก้ปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า จังหวัดลพบุรีขึ้นเพื่อร่วมกันในการแก้ปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก เพื่อร่วมกันแก้ปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างจริงจังครับ ท่านผู้ชมครับ และนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์ กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาครับสำหรับวันนี้ผมกิติเหล็กชัยและทีมข่าวทุกท่าน สวัสดีครับ